วิธีดูปฏิทินวันหยุดของบริษัทเรานะคะ ให้ทุกท่านกดที่ปุ่มเมนูด้านล่างค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ ให้เลือกปฏิทินหรือ Calendar นะคะ อันที่2จากด้านล่างนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ จะมีปฏิทินวันหยุดบริษัท ตรงนี้จะเป็นปฏิทินที่แสดงวันหยุดประจำปีที่เราได้รับในแต่ละปีนะคะ อันที่2จะเป็นปฏิทินตารางการทำงาน ส่วนอันที่3จะเป็นปฏิทินการลาค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูปฏิทินวันหยุดบริษัทก่อนนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ ให้เลือกบริษัทที่เราเป็นพนักงานของสังกัดนั้นๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ปฏิทินจะแสดงวันหยุดในเดือนนั้นๆนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าในเดือนนั้นจะมีวันทำงานกี่วัน วันหยุดกี่วัน แล้วก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ประจำปีกี่วันนะคะ ตรงนี้เราสามารถดูย้อนหลังหรือล่วงหน้าได้เลยค่ะ โดยตัวสีเขียวนะคะจะเป็นวันหยุดประจำปี และก็ตัวสีแดงจะเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นปฏิทินตารางการทำงานค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ หน้าต่างปฏิทินจะแสดงกะงานของเรานะคะในแต่ละวันค่ะ กรณีที่ท่านมีหลายกะงานนะคะใน1เดือน ตรงนี้เมื่อเราได้แจ้งกะงานกับทาง HR แล้วนะคะ มีการกำหนดกะงานเข้าไป หน้าจอนี้นะคะจะแสดงกะงานของท่านในแต่ละวันค่ะ